สวัสดีค่ะเด็กๆป .2 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .2 ในหน้า 83 นะคะ อ่านโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่า เลือก เดี๋ยวนะคะลูก เลือกคำตอบเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ คำว่ากลัว ครัว ช่วยกัน ชวด ขั้ว งวง น้ำท่วม ร่วมมือ ชาวสวน หวงแหน นี่คือคำที่เขาให้มานะคะ เราก็ต้องนำไปเติมกันจะได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อ 1 หมีขาวอาศัยอยู่ที่อะไรลูก ขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะ ใช้ขอไข่สระอัว ไม้โทอ่านว่าขั้วโลกเหนือนะคะ ต่อไปข้อ 2 เด็กๆร่วมมือกันนะคะ เด็กๆร่วมมือกัน ร่วมมือกัน ใช้ถุงผ้าเพื่อลดโลกร้อนนะคะ ต่อไปข้อ 3 คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในไหนลูก ในครัว ต่อไปนะคะข้อ 4 ใครปลูกต้นไม้หลายชนิดคะ ชาวสวนนั่นเอง เติมคำว่าชาวสวนลงไปนะคะ ชาวสวน ต่อไป ข้อ 5 ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้เกิดอะไรลูก เกิดน้ำท่วมนั่นเอง เกิดน้ำท่วม ต่อไปข้อ 6 ช้างใช้อะไรคะ ใช้งวง หยิบจับอาหาร ต่อไปเด็กๆมักอะไรความมืด กลัว เด็กๆกลัวความมืดไหมคะ ต่อไปหนู หนูก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ประจำปีอะไรลูก ปีชวดนั่นเอง ปีชวด ต่อไปเรารักและเป็นอะไรกับประเทศเรา หวงแหนใช่ไหมคะ ช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ หวงแหนประเทศชาติของเรา ต่อไปข้อสุดท้ายเราต้องช่วยกัน ช่วยกันนะคะ ช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อนนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว 10 ข้อนะคะ ที่เราช่วยกันตอบ ใครไม่ทันย้อนกลับขึ้นไปดูใหม่นะคะสำหรับหน้า 83 ก็มีเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในหน้า 84 นะคะ สวัสดีค่ะ